สวัสดีค่ะพบกับหอมแล้วค่ะมื้อนี้หอมพามากินข้าวด้วยข้าวเท่าเที่ยง อ่ากับข้าวมีหยังหอม อันนี้ทอดหมูด้วยค่ะ ทอดหมูหนาเดียวที่ได้จากนายงมาด้วยค่ะ แล้วก็นี่เนื้อกวางด้วยค่ะ เนื้อกวางตากแห้งด้วยค่ะ ที่ขาดบ่ได้มีปลาแดกด้วยค่ะปลาแดกปุกหนึ่งปลาแดกบองแล้วก็ผักด้วยค่ะ ข้าวกล่องด้วยค่ะ ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมด้วยค่ะ โทรไปหาแม่โอ้ยอยู่ทางเมืองไทยโรคระบาดหลายเนาะคนตายก็หลายติดก็หลายเด้อค่ะก็พากันดูแลสุขภาพเด้อค่ะ มาเด้อค่ะสุขุสุขคนทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียมากินข้าวกับหอมเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ กับข้าวบ่มีหยังหลายดอกมีแค่นี้ล่ะ มีแค่นี้กินแค่นี้ล่ะค่ะ กินกับหยังก็แซ่บคือเก่าไอ้สภาพ เมื่อวานฝนตก มื้อนี้ก็อากาศไอ้ครึมๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ตกแต่ว่า ไอ้ เบิ่งข่าวเขาบอกว่าฝนสิตกซุมื้อเขาเบิ่ง อันนี้ก็บักบวบเด้อค่ะ อืม แซ่บเพิ่นตากเนื้อแซ่บอยู่ ข้าวก้นหม้อ ข้าวก้นหม้อด้วยค่ะ อืม เนื้อกวางก็แซ่บ กินหยังก็บ่หม่อมมือค่ะ กินมือก็แซ่บ สั่งอีพอเด้อ กินข้าวกับมือ ผมบ่ค่อยกินช้อนเด้อ นอกจากเสีย กินพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ย พวกน้ำนะ มื้อนั้นจักเป็นหยังกินข้าวอยู่ซื่อคิดฮอดสองอีพอไหม อืมตาไหล แฟนเพิ่นถามว่าเป็นหยังวะ ไม่ว่า คือหอดอีพอ อือหือ งานหอมก็เริ่มเฮ็ดน้อยลงละ เฮ็ดบ่ค่อยหลาย แล้วเขาก็คนใหม่มาเขาแทนคนเก่าล่ะ แซ่บ เนื้อกวางหอมตากแห้งแห้งคักโพด เนื้อกวาง เนื้อมันหอมนะ แต่ว่ารสชาติคล้ายๆเนื้อควายอะ แซ่บ หอมกลมๆสับ กินยามใดขาดปลาแดกบ่ได้เด้อค่ะ ไปยำจงนี่หอมบ่ค่อยกินดิบ หอม หอมกิน กุ้ง แช่น้ำปลาแล้ว ท้องเสียคราวนี้หอมก็เลยเลิกกินไปก่อน เอากับข้าวว่างไปข้างนอกนี่ก็เสียนะท้องเสีย อยากกินกุ้งแช่น้ำปลาอยู่ รอก่อน สั่งให้พอมากินข้าวปลาแดก นั่งถือปลาแดก เนื้อติดมันก็แซ่บ ขนาดแฟนหอมกินเอ่อเนื้อตากแห้งแดดเดียวนี่แม่ เพิ่งก็ท้องเสียเด้ อืม แซ่บ เดี๋ยวมาล้างน้ำเสร็จหนึ่งข้าวเหนียวกินกับอยู่ เฮ็ดจั่งซี้ฝรั่งเขาบ่กินนำ ทางเฮามันแซ่บแซ่บอยู่ ทางฝรั่งเขาบอกว่ามันแข็งว่าซั่น นั่นแหละเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวกินแล้วบ่อยากเศร้าอิ่ม มันแซ่บ อืม พูดถึงนะ ตากแค่แดดเดียวเราก็ แพ็คตู้แช่แข็งเนาะถ้าแช่แข็ง นี่จะได้นะ อิ่มแล้วด้วยค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจของด้วยค่ะไปรับด้วยค่ะบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ